โอ้บาน สวัสดีนะคะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ โอ้ ไม่ไหวแล้วไม่ไม่ซี เจ้าขาวไม่ไหวแล้วนะคะ ไปแล้ว เพิ่งกลับมาจากหาหมอนะคะนี่สงสัยน่าจะไประหว่างทาง หมดคำที่จะพูด โอ้ เขาไปเป็นแผลที่แขนค่ะแม่จินดา เพิ่งพาไปหาหมอวันนี้เองเพิ่งกลับมานะคะนี่ สวัสดีแม่จินดานะคะ สวัสดี เอฟ ซี พลายศิริมงคลพลายโค้งนะคะ มาเถิด ดะโดวะดะโดดะโดดะกะอีโดซะซะยับจุแน่ยับจุเรียบเรียบดะกะอีจุเรียบเรียบ ดะกะอีจุแน่ เต้นเต้น
ไม่ไม่ไม่
โอ้ย กูแซงเออฟ้าไอ้ดอก ขาวไอ้ขาวไป ยายวะ ขาวเอ้ย
วี วี
เพิ่งทำแผลมาเอง หมอว่าเม็ดเลือดต่ำนะคะนี่เม็ดเลือดต่ำเรามีพยาธิ เนี่ยพยาธิจะขึ้นตรงนี้นะคะนี่ ที่หมอไม่ให้นอนหมออาจจะรู้มั้งว่าเขาอาจจะไม่รอดหมอเลยไม่ให้นอนนะไม่ให้นอนโรงพยาบาล เนี่ยตรงนี้นะคะนี่ หมอก็ว่ามีพยาธิ
นั่น
กลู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 จะนั่งมองแน่จะนั่งมองแน่
อุ้ย เย็ด
ไปแล้วไม่ต้องทรมานแล้วอะขาว อยู่ก็ทรมานเนาะ สาธุบุญกับพระอาจารย์นะคะที่เป็นคน ออกค่ารักษาพยาบาลให้กับเจ้าขาวแต่เจ้าขาวก็ อยู่ไม่ได้ อาการหนักพอสมควร นายหัวชัยสวัสดีนะคะบ่รอดแล้วล่ะนายหัวชัยไม่รอดแล้ว เจ้าขาวไปอยู่ดาวหมาแล้ว เป็นเป็นหมาที่มีตาสีฟ้านะคะนี่มีแต่คนว่าหมา หมาตาบอดโบ้เขาว่า แต่หมาเนาะแต่หมาตัวเล็กไม่ไม่สีหมายังไม่ถึงหนึ่งขวบนะอาการเขาแบบ อาการมันจะไม่ออกเร็วนะหมอเขาบอกว่า แม่คอนก็พูดให้หมอฟังนะว่าตอนเขาเป็นแรกๆเขาก็เดินได้กินข้าวได้อะไรประมาณนี้นะ
นั่น
เนี่ยพอมาวันนี้แหละอาการเขาทรุดเลยหมอก็เลยบอกว่าหมาหมา หมาตัวเล็ก หมาที่ยังอายุไม่ครบหนึ่งปีน่ะเขาจะไม่ออกอาการง่ายเขาว่าอย่างนี้มันจะมาออกอาการช่วงสุดท้าย
บิน บิน
ก็เหมือนนี่แหละเหมือนที่หมอเขาพูดนี่แหละเขาจะออกอาการอันนี้ก็ได้แปดเดือนนะคะนี่
บิน
ขาวนี่ น่าอายุจะได้แปดเดือนเก้าเดือนประมาณนี้
บิน เยอะ ไม่ไม่ ไม่ไม่
งาก็ชื่อนึกมาเยอะ
ไม่ น้ำ
ยังไม่ได้รักษา ยังไม่ได้รักษาให้เลยไปแล้วอะเขา
น้ำน้ำ น้ำ
ก็นั่งแล้วแม่นั่งแล้ว
น้ำ น้ำ น้ำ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 
โอ้โอ้โอ้ กราบนมัสการพระอาจารย์นะคะ
น้ำ
โอ้ยสิโอไข่อยู่บ่พระอาจารย์ ราคา มันไม่ถึงห้าหกพันนะพระอาจารย์ ท่านบอยสวัสดีค่ะ ก็นึกว่าเต็มมันจะแพงนะคะแม่แม่ เอฟ ซี แม่ควานก็ไม่ไม่ค่อยไม่กล้าพาไปเนาะกลัวราคามันจะแพงอะไรประมาณนี้พอไปแล้วพอเห็นราคาก็ มันก็พอไปกันได้อะไรประมาณนี้ ใจน้ำเด้อไปดีเด้อขาวมาหอดบ้านกับไปเลยตั้งแต่ไปตั้งแต่ต้นใดบ่หูเลยท่านบอย กลับมาถึงบ้านจอดรถจะเอาเขาลง ควานโนตว่าไปแล้วน่าเขาน่าจะนอกยาน่ะ เพราะว่าหมอฉีดยาให้ด้วย เม็ดเลือดขาวต่ำหมอเขาเจาะเลือดให้ด้วยฉีดยาล้างแผลตรวจนับเม็ดเลือดต่ำมากบอกว่า ให้น้ำเกลือไปแล้ว ควานออสก็ไปทำที่ฝังก่อนนะคะนี่ อางา มาแล้วพ่อใหญ่โอ๊ตมาแล้วไปฝังอยู่ข้างล่าง หมาที่เลี้ยงตัวไหนที่ตายก็ไปฝังอยู่ข้างล่างหมดนะคะนี่ ไปฝังอยู่ป่ากล้วยหมด พระอาจารย์ว่ารับปากแล้วกระจายคือเก่า เอาผาหนีไปนำคุณหนึ่งเก่ง เอ้ยเนาะ หนักสิบ หนักสิบหกกิโล หมาหนักสิบหกกิโล ยูทูบ ก็หนักสิบหกกิโลเหมือนกัน วันนี้วันพระใหญ่นะคะวันนี้ ฮะ แซงจู้ทางตู้จี้ทางตู้จี้ทางตู้ตู้จี้ทางตู้
สิบสามจุดเก้า
สิบสามจุดเก้า
จูไว้จูไว้จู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  จูให้จู
เอาที่เหลือไว้ฉีด วัคซีนนำป้องกันไว้เดี๋ยวออกคะแนนให้
เฮ้ยจูจูจู
วัคซีนหมอเขาไม่ได้จัดมาเลยพระอาจารย์หนูเพิ่งมาดูหนูนึกว่าแต่พระอาจารย์ไอ้หนูนึกว่าแต่หมอเขาจัดยาฉีดวัคซีนมาให้ด้วย
จูไว้ จูนี่จูนี่ จูอะไร
ก็ไม่ได้ให้ซ้ำ
หมูรอเนี่ยเก็บเลย
ก็ไปสบายแล้วว่าแต่เราเถอะ
เก็บเนี่ย เนี่ย ขามิแล้วขามิ
มาได้แค่นี
อืม้อืมอืมอืม ทุกข้าวข้าวขาเนาะ ขาครับ
เออ เออ
ครับขา ขาอยู่แล้ว อืมขาอยู่แล้วเฮ้ย
เอาหัวไปทางเป็นตุก ไปแล้ว ยิงล่ะยิงล่ะยิง ไปแล้วอยู่ก็ทรมาน
ขามิแล้วขามิแล้ว เออขามิ เนี่ยก็ขางาแกลุเทียบกับลูกแกเลยนี่ อืมขาอยู่เฮ้ย
พี่อุไรสวัสดีค่ะ ยังไม่ได้รักษาเลยพี่อุไรเอ้ย
นกยามันนกยา
มันนกยานกยาพี่อินสวัสดีนะคะ
ไว้
อืมอืมอืม
น่าจะนกยาแล้วก็อากาศก็ร้อน
เนี่ย
หมอเข้าไปตั้งอู้เข้า เข้าไปรักษาสามสิบกว่านาทีนะคะนานมาก
เนี่ย วิ
มิมิเรามิแล
มิ้เร็วมิถอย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 
ว
โดโดโด
อาคามิถอยหน้าถอยอาคามิเร็ว
พาไปหาหมอกลับมาแล้วข้าวหอม
คามิ
ไม่รู้ตายตั้งแต่ตอนไหนเอาอยู่ข้างหลังรถ
ถอย คามิ
กลับมาถึงบ้านจะเอาลงจากรถ ควานอ้อจะเอาลงจากรถ
คามิเร็ว
เอ้า ไปจับตัวตัวนิ่งแล้ว
เอ้ย
คามิเร็ว
เออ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 
หมอเขาว่าหมาเด็กจะแสดงอาการยากเขาว่าอย่างนี้เวลาเขาเจ็บป่วยอะไรนานกว่าจะแสดงอาการออกมาได้ ก็บอกหมอว่าเขากินข้าวกินอะไรเดินได้ตามปกติเนาะแต่เพียงแต่ขาอีกข้างหนึ่งเขาไม่ลงแค่นั้นเอง หมอเขาบอกว่าหมาตัวน้อยมันจะแสดงอาการยากเขาว่าอย่างนี้หมายังไม่ถึงขวบงาจุเยอะที่เราได้ไหน เยอะ
นี่
เออมิขาวมิขาว อืม ไปดีแล้วเขาตามที่แม่บอกไม่ไหวก็ไปเลย อยู่ก็ทรมานเนาะ อยู่ก็ทรมานกว่าจะหายอีกแต่ก็ดีนะที่ พาไปหาหมอแล้วก็มันไม่ต้องทรมานนานไง เจ้าไปเอาสร้างบนนั่น
โอ้ไปย่างสร้างวะเอ้ยยัง
เยอะเยอะจีนึงแม่เยอะเยอะจ้าจีนึงแม่เยอะ
ว่าตัวเยอะว่าตัวเยอะ
เยอะเยอะเยอะ เงียบเดี๋ยวจีนึงแม่เงียบเลยจีนึงแม่เงียบ เงียบ เงียบเออเงียบ ตั้งแต่เลี้ยงหมามาตายสามตัวแล้ว ชับพี่มี่ชับพี่มี่หนึ่งพี่มี่จีไอ้หนึ่งพี่มี่จี งงเงแล้วง่วงนอนแล้ว YouTube ก็เลี้ยงเขาอย่างดีมาจนโตแล้วถึงเวลาเขาก็ต้องไป ขอโนตพานักเรียนไปเดินก่อนนะคะนี่เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะ ค่ำๆก็น่าจะพาอีกสี่เชือกกลับบ้านนะคะวันนี้เข้าบ้าน เก็บมาเลี้ยงตั้งแต่เดือนเมษาไปแห่งาน เก็บเอามาเลี้ยงมีคนเอาไป มีชาวบ้านเอาไปทิ้ง ควานโอ๊ตเห็นควานโอ๊ตก็เลยเก็บเอามาเลี้ยง สองตัวกับไอ้อีกตัวหนึ่งตัว เพนด้าเก็บเอามาเลี้ยงสองตัว ส่วนยาที่ได้มานี่ก็คงจะเอาไว้ให้หมาอีกที่บ้านนี่แหละเก็บไว้ให้หมาที่บ้าน มีอาหารอาหารเหลวก็เอามาด้วยนะคะอาหารเหลว มาทุกอย่าง หมอเขาบอกว่าถ้า กลับไปก็ไปต้มไข่ให้เขากินวันละสี่ฟองเพราะว่าเม็ดเลือดขาวเขาต่ำมาก ให้บดให้ละเอียดให้เขากิน หมอก็บอกวิธีการรักษามาทุกอย่าง ยังไม่ได้รักษาเลยไปก่อนแล้ว ทีแรกว่าจะย้ายเขามานอนอยู่เนี่ยบนเตียงนะควานโอ๊ตจะเอามานอนอยู่บนเตียงนี่แหละเตียงหน้าบ้านนี่แหละนี่ ไปแล้ว ค่ารักษาก็มันไม่แพงอย่างที่คิด แม่ควานก็นึกว่าแต่จะประมาณสี่ห้าพันหรือว่าหลักหมื่นไม่ไม่พี่ ค่ารักษาก็จะอยู่ที่นี่นะคะนี่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ไม่แน่พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ขาวอาจจะให้โชคก็ได้นะคะนี่แม่เมซี พรุ่งนี้เจ้าขาวอาจจะให้โชคก็ได้โอ้ยูทูบง่วงนอนนี่ สัจจานันไอมีสัจจานันไอมี สัจจานันไอ เหลือแค่นี้ก็แบ่งให้น้องนิดเดียวก็พอ เนาะไม่กระจ้าจ้าก็อันไอจ้าจิวะ ไอ้บบุญบิดไงแน่เน่ ขอบคุณพระอาจารย์อย่างน้อยเขาได้ไปหาหมอคงรับรู้ได้ว่าเป็นเป็นห่วงเขา น้องคุณวราพรสวัสดีนะคะน้องหมาไม่รู้เป็นอะไรช่วงนั้นไม่ได้อยู่บ้านนะคะไปแห่งาน แล้วก็มีแผลที่ขา ไม่รู้ว่าโดนรถเหยียบหรือว่าโดนอะไรกัดก็บอกไม่ได้เลยว่าเป็นอะไร เป็นได้ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์นะคะนี่ จีจีจ้าจี วันเสาร์โอ้ยเยี่ยวลาดแล้วทีนี้ จีจีจีจ้าก็ทูจีจี จี กันเหาะไอจริงเหาะไอจริงเหาะ เหาะโชบุญจ้าได้ขี่ เหาะโอ้ยเหาะโอ้ย เหาะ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 
ไม
เออ่จีจีกันจีกันจีจี ไอ้คอจะเปลี่ยนได้นึงมี่ ไม่กลัวดุงนะไม่แบบเมียนดุงเมียนลืงไหมโอ้ เนาะ น่าจะไม่ได้นอนด้วยเลยพี่อุไร กลับมาไม่รู้ใครบ่นให้หนูก็ว่าทำไมเงียบๆอะ YouTube โอ้ยไปนั่งแอบข้างหลังเบาะรถ นั่งซึมอยู่ข้างหลังเบาะรถอยู่นั่นแหละจะร้องไห้ก็ไม่กล้าร้องนึกว่าแต่ นึกว่าแต่ เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนข้อโยงเปลี่ยนข้อโยงไว้ จางไอ้มี่จางไอ้จางไอ้ จะเอาเค้กจะเอาเค้กเค้กมันเหลือน้อยนึง ต้องการแบ่งใส่ถ้วยของตัวเองไม่อยากกินกับปัมมี่ เอ้ย โอ้สาธุบุญนะคะพระอาจารย์ อันนี้พี่ยาก็ออกค่าน้ำมันให้ด้วยค่ะพระอาจารย์พี่ยาค่าน้ำมันห้าร้อยคะแนนนะคะพี่ยาขอบพระคุณนะคะขอบสาธุบุญกับพระอาจารย์ด้วยนะคะ ให้ทั้งค่ารักษาแล้วก็ค่าน้ำมันรถนะคะพระอาจารย์กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ รู้หรือว่าเพื่อนจากไปแล้วน้องยู หมาท้องใหญ่ตัวผู้หรือตัวเมียหมาตัวผู้ค่ะแม่วราพรหมาตัวผู้แปดเดือนค่ะแม่วราพร ตัวผู้ตัวผู้ หมาเก็บเอามาจากที่เขาทิ้งข้างถนน สองตัว หมาตัวผู้ค่ะหมาตัวผู้ แต่ละมือแต่ละเว้นแต่ละมือแต่ละเว้น พี่มี่ พี่มี่นี่ก็ไม่รู้อะไรผมโตแล้วอยากกินส่วนตัวนะ โอ้เหนื่อยมากเลยแม่แม่สิ ตอนที่ไปล้างแผลข้างในได้ยินแค่เสียงร้องแค่ครั้งเดียวเองนอกนั้นก็ไม่ร้องแล้ว แม่ควานก็เลยถามควานโอ๊ตว่าเขาใส่ยายาซึมให้บ่ไม่เห็นหมาร้อง เพราะว่าจะไปใส่ยาซึมทำไม ได้ยินเสียงร้องแค่ครั้งเดียวแค่นั้นเอง ตั้งแต่เลี้ยงหมามาไม่เมสิไม่เคยพาหมาไปโรงพยาบาลนะ มีสองตัวนี่แหละมีแกงมีไอปลาส้มกับตัวขาวนี่แหละนี่ที่ได้ที่ได้ไปหาหมอนี่ นอกนั้นไม่เคยพาไปเลยเพราะว่าเขาไม่เป็นอะไรเป็นแผลก็จะเป็นแผลแค่แค่ที่ตัวเฉยๆทายาอะไรก็หาย ตั้งแต่เลี้ยงหมามาตั้งแต่เกิดมานี่ไม่เคยเลี้ยงหมาที่ว่าจะพาไปโรงพยาบาลนะคะ มีมีแต่หมาที่เก็บเอามาเลี้ยงน่ะ ที่ได้พาไปโรงพยาบาลนี่ ปลาส้มกับ ไอ้ขาวนี่มีสองตัวนี่แหละที่ได้พาไปโรงพยาบาลนี่ นอกนั้นมีแต่ ทายาให้เฉยๆ มีแต่แผลที่ในตัว หมอเขาก็น่าจะรู้แหละหมอเลยไม่ให้นอนไม่ให้นอน โรงพยาบาล หมอว่ารักษาให้หายก่อน เดี๋ยวค่อยฉีดยาพิษสุนัขบ้าหมอเขาว่าอย่างนี้ หมอว่าอีกหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยว ค่อยนัดมาดูแผลเขาว่าอย่างนี้ ยังไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์เลย ยังไม่ถึงหนึ่งวันเลยรักษายังไม่ถึงหนึ่งวันเลยไปแล้วเขา อยู่ก็ทรมานได้ยินแต่เสียงร้อง พี่ยาสวัสดีนะคะ ถ้าเขาร้องตั้งแต่ที่เขาเจ็บ ที่เขาเป็นน่ะแล้วร้องติดต่อกันมาสองสามวันน่ะ ก็ไม่เป็นอะไรนี่นี่วันนี้เลยที่เขาร้องร้องหนักมาก แต่ก่อนไม่ได้ยินเสียงร้องนะคะไม่เคยได้ยินเสียงร้องเขาเลย ถ้าเป็นคนก็คงประมาณช็อกความดันตก เดี๋ยววันอีกหน่อยพี่ใหญ่แม่วาดขนุนแล้วก็เจ๊พรทิพย์ก็จะเข้าบ้านนะคะนี่ควานโอ๊ตเขา ไปฝึกนักเรียนก่อนควานโอ๊ตพานักเรียนไปเดินก่อนนะคะนี่ พี่ยาขอบคุณสำหรับค่าน้ำมันรถนะคะพี่ยาพระอาจารย์ก็ ให้ทั้งค่ารักษาแล้วก็ค่าน้ำมันรถเหมือนกันนะคะนี่สาธุบุญกับพระอาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณพี่ยาด้วยค่ะ พากันขับรถหาคลินิกหมอตั้ง อ้อมไปอ้อมมาตอนนั้นเคยไปครั้งหนึ่งแล้วมันจำซอยเข้าไม่ได้ จำซอยเข้าไม่ได้ ขับรถวนหาตั้งหลายรอบกว่าจะหาเจอ อยู่ไกลไหมนักเรียน ข้างบนไงพี่อุไรตรงบ้านน้องลิซ่าตรงวงเวียนพระครูประกรรมน่ะพี่อุไร ตรงวงเวียนพระครูประกรรมน่ะ เนต ตรงที่ว่าช้างล้มตรงนั้นเด้พี่อุไรที่ว่าช้างมัน มันล้มลงจากไอ้นี่นะจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนั่นนะบ้าน บ้านตาชัยนั่นนะบ้านตาชัยไอ เหรียญเหรียญทองนั่นน่ะพี่อุไรรู้จักไหมนี่ ใกล้ๆแถวพังใบเฟิร์นนั่นนะพี่อุไรแถวแถวบ้านใบเฟิร์นน่ะ น้องสาวมีทั้งหมาทั้งแมวได้พาไปหาหมอทุกเดือน ตกลงไม่รอดใช่ไหมโอ้ไม่รอดพี่ยาไม่รู้ ไม่รู้ตายตั้งแต่ตอนไหน ถึงบ้านมาจะเอาเขาลงจากรถควานโอ๊ตว่าตายแล้ว โอ้คุณแม่ปิยวดีสวัสดีนะคะนั่งดูคลิปอยู่น้ำตาไหลเลย น่าจะติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะแม่ปิยวดี น่าจะติดเชื้อในกระแสเลือด หมอเขาบอกว่าหมาตัวน้อยอาการมันออกช้า เห็นเขากินข้าวได้เดินได้ก็ไม่ใช่ว่าจะดีเขาว่าอย่างนี้ไอเราก็ไม่รู้เนาะว่า ก็เห็นเขากินข้าวได้เดินได้มีวันนี้แหละที่เขาไม่เดินนี่แหละนี่มีวันนี้ที่เขาไม่เดินแล้วเขาก็ร้อง ตัวขาวนี้ลูกตาเขาเป็นสีฟ้านะคะไม่มีสีลูกตาเขาจะเป็นสีฟ้า ตั้งแต่เลี้ยงหมามาไม่เคยมีไม่เคยได้หมาตัวที่ว่าตาสีขาวนะไอ้ตาตาตาสีขาวเพิ่งมีตัวเลขนี่แหละที่เป็นตาสีฟ้านี่ ขาวมันรอควานโอ๊ตอยู่พอควานมาเขาถึงได้ไป ดูแลเขาได้แค่นี้ นึกว่าหมอจะให้นอนที่คลินิกก่อน พี่พี่อุไรความคิดหนูหนูว่าหมอเขาอาจจะรู้แหละว่าไม่รอดเขาเลยไม่ให้นอนไงพี่อุไรเขาให้แค่น้ำเกลือเฉยๆให้น้ำเกลือแล้วก็ฉีดยาฆ่าเชื้อแค่นั้นแหละ หมอเขาหมอก็บอกแม่ควานอยู่ว่าเขาอาจจะไม่รอดก็ได้เขาว่าอย่างนี้ แต่ก็ดูแลแต่ก็ดูไปก่อน หมอเขาอาจจะรู้แหละแต่เขาไม่ ไม่บอกไม่บอกหนูตรงๆไง เขาบอกแค่ว่าอะไรเม็ดเลือดขาวน้อย แล้วอาจจะไม่รอดเขาว่าอย่างนี้ ให้รอดก่อนค่อยมาฉีดยา กันพิษสุนัขบ้าเขาก็พูดแค่นี้แหละ ว่าติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็ ไตแล้วก็เป็นกับไตวายด้วยหมอเขาว่าไตระบบไตก็ไม่ค่อยดีเขาก็ว่าอย่างนี้ ทันตี้สวัสดีนะคะ โอ้ยพ่อใหญ่อันนี้เนาะ ข่อยยังมีชีวิตดู ข่อยยังมีชีวิตอยู่ด่าเจ้าไปได้อีกด้นอยู่ดอก ใช่ใช่พี่ยาก็ทักอยู่แม่ควานกินข้าว ขอให้ขาวไปเป็นดาว บนฟ้านะ โอ้ยเนาะมาอย่าคก โอ้ ติดเชื้อในกระแสเลือดจะไวมาก ไปแล้วเหลือแต่ตัวนี้นี่ที่แรกว่าจะซื้อยาคุมมาด้วยนะคะคลินิกเขาว่าที่นี่ไม่ขายยาคุม ไม่ได้ขายยาคุมหมาเขาว่าอย่างนี้ มีแต่ยาพิษสุนัขบ้า ว่าจะเอายามาฉีดเนี่ยตัวนี้ ยาคุมหมาเขาไม่ได้ขายเลย มันก็หลายวันอยู่นะที่เป็นแผลที่สำคัญไม่รู้สาเหตุ ยี่นี่รับจังได้นี่ คุณติอวยอายุยืนยาวแม่ควาน เดี๋ยวจะขอลงไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวจะขอลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอแม่ควานไปหากับข้าวก่อน เดี๋ยวไปไลฟ์เวลาช้างเดินกลับบ้านนะคะสี่เชือกเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ชมนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ตอนนี้ขอตัวไปหากับข้าวก่อนนะคะ สาธุบุญกับดรพระมหาเอกวินด้วยนะคะขอบพระคุณพี่ยานะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันอีกรอบนะคะแม่แม่ เอฟ ซี พาช้างกลับบ้าน เดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะ ไปแล้วเดี๋ยวมาใหม่ค่ะพี่ยาไปหากับข้าวก่อน อ้าวนึกว่าหลับ